มนต์แคน แก่นคูณคว้าตำแหน่งนักร้องที่มีผู้ชมบน YouTube มากที่สุดในประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ chartmaster dot org ที่มีการจัดอันดับนักร้องที่มีผู้ชมบน YouTube มากที่สุดแยกตามประเทศต่างๆนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับ คนที่คว้าอันดับหนึ่ง เป็นใคร เดี๋ยวเราลุ้นกัน มาดูอันดับสิบก่อนแล้วกัน อันดับที่สิบนะครับ อันดับที่สิบเป็นนักร้องเออเป็นหมอลำด้วยนะ คนที่เคยประกวด The Star นะครับ แต่ก็เป็นคนที่ The Star ไม่ต้องการ แต่ตอนนี้เขามาอันดับสิบนะครับ มีคนติดตามชมเพลงของเขาทาง YouTube มากที่สุดเป็นอันดับที่สิบของประเทศไทย ก็คือลำเพลินลำเพลินวงศกรนั่นเองนะครับ ส่วนอันดับที่เก้า อันดับที่เก้านี่ก็เป็นแรปเปอร์หนุ่มน้อยนะฮะ รัชโยนะฮะ คว้าอันดับเก้าไปครอง มาตามที่อันดับที่แปด มาอีกแล้วนักร้องลูกทุ่งหมอลำนะครับ ผู้หญิงครับ จินตหราพูนลาภคว้าอันดับแปดนะฮะ โอ้สุดยอดจริงๆ คนนี้สาวเสียงพิณ อันดับที่เจ็ด อ้าวเป็นนักร้องวงจากประเทศเกาหลีใต้ก็คือวง BTS นั่นเองนะครับ ส่วนอันดับที่หกเป็นนักร้องลูกทุ่งแนวออกไปทางอีสานหน่อยนะฮะ คนนี้เป็นใครเนาะ ไผ่พงศธรนั่นเองนะครับ ลุ้นต่อครับลุ้นต่ออันดับที่ห้า อันดับที่ห้าโอ้โห เพลงแรปมาแรงนะครับ คนนี้นะ อิลสลิกครับ อิลสลิกคว้าอันดับที่ห้า เอ๊ะแล้วอันดับที่สี่เป็นใคร โอ้คนนี้เป็นนักร้องหนุ่มรุ่นใหญ่ ร้องเพลงเพื่อชีวิตเป็นใครไปไม่ได้นอกจากปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ มาถึงอันดับสามครับ โอ้คนนี้ก็แรปเปอร์อีกแล้วนะแรปเปอร์มาแรงจริงๆนะฮะ คนนี้ ไม่รู้จักนี่ก็ ยังไงไม่รู้แล้วนะคนนี้ดังมากนะก็คือยังโอมนะฮะยังโอมคว้าอันดับที่สามไปครอง ส่วนอันดับที่สองตกเป็นของสี่สาวเอ๊สี่สาววงอะไรเนี่ย ไม่ใช่วงในประเทศไทยแน่นอนแต่มีนักร้องไทยซึ่งเป็นคนไทยอยู่ในวงนี้ด้วย นั่นก็คือวง Blackpink คว้าอันดับที่สองไปครองและก็ตามด้วยอันดับสุดท้ายอุ้ยไม่ใช่อันดับสุดท้ายสิ <laughs> อันดับที่หนึ่งนะคว้าแชมป์ไปนะฮะก็คือมนแคนแก่นคูณนั่นเองเป็นนักร้องลูกทุ่งโอ้โหเสียงเพราะมากนะครับออกแนวอีสานนะร้องหมอลำก็เพราะด้วยนะครับคนนี้มนแคนแก่นคูณ ปีที่แล้วนะครับมีผู้ชม วิดีโอนะทาง YouTube นะฮะทางคลิปทาง YouTube นะซึ่งเป็นเพลงของมนแคนแก่นคูณเนี่ยถึง เก้า ร้อยเจ็ดสิบหก ล้านครั้งนะฮะมนต์แคนแก่นคูณ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านครั้งนะ ส่วน Blackpink ซึ่งคว้าอันดับสองเนี่ย เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้านครั้ง ยังโอม หกร้อยหกสิบสาม ล้านครั้ง พงษ์สิทธิ์คัมภีร์ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้าน อิลสลิก ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้าน ไผ่พงศธร สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้าน BTS สี่ร้อยเก้าสิบสอง ล้าน จินตหราพูนลาภ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ล้าน แล้วก็รัชโยนะฮะ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน แล้วก็ลำเพลินวงศกร สามร้อยห้าสิบห้า ล้านนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆที่ข่าวด่วนข่าวดังเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ถ้าอยากดูแลก็กดติดตามข่าวด่วนข่าวดังไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ